สบายดีมมนิสปาพ,พี่น้องมาเห็ดอะเปริติฟแบบสี่อย่างง่ายๆเนาะหรือว่าเมนูกับแกงฝรังเมนูนี้เ้าสมาธิเห็ดกินในงานเลี้ยงต่างๆระหว่างงานปีใหม่งานอันคริสต์มาสเนาะเห็ดง่ายๆพี่น้องสําหรับสู้ไลฟที่เห็ดธรรมาตาม,มาสมกันบ้างเลยอันนี้ก็เสมนปัดเฟตเเรือว่าอันแป้งไผ่สันเนาะใคยซื้อมาแบบสําเร็จรูปพี่น้องแป้งไผ่สันหรือว่าปัดเฟยตเตในแผ่นหนึ่งเนาะเป็นห้อกอสิตัดอันให้มันเป็นอันเลี่ยมนะพี่น้องเขาจะเอิ้นยังไง ตัดทั้งางในออกเนาะส่วนตัวนี้เขาจะบอกถิมเด้อหากจะเอาไว้เห็ดเป็นเมนูอื่นอีกเนาะแล้วก็ที่ใส่อันฟรุตตตัวนี้พี่นะ้องจะเอาแบบใดก็ได้แล้วแต่หนะ่าหมักเนาะแล้วก็สิแกะแบบนี้แล้วก็วางไว้หลังจากนั้นหากเอาส้มแบบนี้เนาะบีบให้มันอันมันแตกน,นะพี่นะ้องต่อไปเัาก็ที่ใส่ตัวนี้เนาะอันจมบงหรือว่าแหมเนาะเพื่อ,อื่นอีกอย่างเพื่อกบ,บงฝรั่งเออนอันจมบง รือว่าสิใส่สมองอันหอมขวัญก็ได้เนาะบรรยากาศก็สีภาพแบบนี้พี่น้องแล้วก็เอาเมื่อนบีบแบบนี้เนาะบรรยากาศก็ีตัดเห็ดเป็นต้นเนาะเป็นเส้นนะพี่น้องพยายามให้มันเสมอกันสามเหลี่ยมแบบนี้ส่วนตัวที่เลือกเขาก็เอาออกเนาะบรรยากาศเบื้องนี้คือกันพี่น้องเห็ดเป็นต้นนะเออันนี้ก็เสม็นไข่แดงเนาะพี่น้องขอทใส่น้ำมันน้ำมันโอลิวน้อยนึงพี่น้องในประมาณนี้ ตีให้ไข่แดงมันแตกเนาะวันนี้ฮะเขาเอาไข่แดงที่เขาอ,อันตีเมื่อกี้นี่ทาแป้งห่าแบบนี้เนะาะทาแล้วเรีเยบร้อยวันนี้ฮะก็จะเอาเข้าในเตาอบเนาะเขาจะอบด้วยไฟร้อยแปดสิบองศาใส้เวลาอบประมาณสามนาทีเนาะอบจนมันเหลืองงามพี่นอ้องต่อไปฮาก็สมาเห็ดอันแบบที่สองเนาะคือกันพี่น้องอันปัดเฟรตี้หรือว่าแป้งพายสันเนาะแบบสําเร็จรูปแผ่นหนึ่งแต่ว่าตัวนี้เขาที่ใส่ตัวนี้พี่นอ้องอันอันนี้ก็เสมีนอันฟรอมาสเนาะ แบบเขาเจ้จาห ER. เห็ดอันอะเปริติฟนะพี่น้องบานเขาเขินจังไดยใส่ซิทาตัวนี้ใส่มัมกลายไซลายเนาะท้ายมันถั่วทึ่งอันแผ่นแปมแบบนี้ได้แล้วต่อไปฮากก็ใส่อันฟรูมาตัวนี้เนาะพี่น้องอ้มองตาลประมาณนี้แล้วก็ใส่แฮมลงไปพี่น้องวันนี้ฮักก็สีผ่านเนาะนี่ประมาณนี้บันนี้ฮักก็สิทาไขแดงใส่เนาะไขแดงที่เราอันผสมเรือเมื่อกี้เนาะท้าให้มันถั่วทึ่งพี่น้องบันนี้ฮักก็สิตัดเห็ดเป็นต้นนะพี่น้อง หังส้นแบบนี้เ่าก็สิตัดออกแบบนี้สิเฮ็ดต้นใหญ่ต้นน้อยก็แล้วแต่นะวันนี้ฮาก็จะเอาไปอบแล้วพี่น้องเขาจะอบด้ไฟร้อยแปดสิบองศาใส่เวลาอบประมาณสางห้าสห้านาทีเนาะแล้วแต่ต่ออบแต่ละบานเนาะต่อไปฮาก็จะเห็ดแบบที่สามเนาะพี่น้องคือเขาแบ่งภายสั้นแล้วว่าปัดฟุยเตเนาะแผ่นหนึ่งกาจะตัดอันแบ่งครึ่งแบบนี้น้องส่วนตัวนี้ฮาก็เอาไว้เห็ดแนวอื่นเนาะตัวนี้ควรจะใส่อันพิสโต้พี่น้อง แบบบอสไซ่์ีดนักเนาะพัพกบป็นหกฮกกระซิ้หอยอันชีดใส่เนาะบป็นหฮกกระิตัดเฮดเป็นเส้นบป็นหฮกกระิพันเนาะพี่เนาะบิดแบบนี้นะพี่เนาะพันบิดแบบนี้ตัวนี้คือกันเฮดไปเรื่อยๆจนหมดแล้วยบร้อยบักกระซิ่งถานไขแดงเนะาะไขแดงที่ห่อ,อกเตรียมไว้หรือเรือว้เมื่อกี้นี้ทาแบบนี้พี่เนาะทาให้มันถั่วถึงเนาะขั้นตอนต่อไปหกฮกกระิ่้หอยอัน งา a ข้าว n ่าดาลงไปเนาะบ่มากบ,บ่ใส่ก็ได้โอยลงไปเ่าก็สิเพิ่มซีสันเนะบัดนี้เ่ะก็ใส่ในถาดแล้วก็เอาเข้าวในเตาอบเนะาะเราจะอบวยไฟร้อยแปดสิบองศาใส่เวลาอบประมาณสิบห้านาทีเนาะต่อไปเ่าก็เสิร็ดแบบที่สี่เนาะพี่นะ้องแป้งทีเถาแป้งไหวเมื่อกี้นะแบบที่สี่ก็จะใส่อันตัวนี้พี่นะ้องท้าไปให้มันถั่วถึงเนาะโอ้ยบัดนี้ก็จะใส่ปูอัดพี่นะ้องบัดนี้ก็พันะน,นแบบนี้เนาะแล้วก็สิทาอัน ไข่แดงเนาะเอาอยกไส้ให้มันเหลืองโถงงามแบบได้ค่ะก็ทาลายๆเลวเนาะไข่แดงดวนี้ยหาก็สซิตัดให้เป็นต้นเนาะดวนี้ยหาก็สิตเตรียมไปอบเลยเนาะอบด้วยไฟร้อยแปดสิบองศาใส่เวลาอบสาวนาทีเรียบร้อยพี่นอ้อง a ปริจิฟฟ u i t y เมนูง,ง่ายๆแต่ว่าแซ่บพี่น้องเดียวให้เบอรงข้างในเด้อเห็นบอกซีสันก็ประมณนี้เนาะเดี๋ยข้างใน น่องแซ่บมันเป็นอันแบบเฟเตีง่ายๆอืมแซ่บแพงพี่น้องส่วนตัวนี้ก็เสมนแหมเนอะหรือว่าจำบงือกันพี่น้องอืมข้างไหนก็ประมาณนี้อืมแซ่บหลายมาบาังนี่ก็เสมวนอันปูัด เป็นตาแพงพี่น้องเดี่ยปูอัดค่อยบ่ได้ใส่ยังหลายพี่น้องใส่แต่อันฟรูมาสแซบคือกันเนี่ยตัวนี้ก็สแมแอนอันฟเฟยเต้คือกันพี่น้องตัวเขียเข้ยวเคม้อนอันปัดอันปิสตูเนี่ยแซ่บคือกันพี่น้องแซ่บพี่น้องแล้วไปเห็ดกิ่นบางเด้อพี่น้อง อะเปอริติบแบบง่ายๆสไตล์ฝรั่งเนาะสำหรับมันนี้ขอลาไปก่อนพบกันในคลิปต่อไปทำมากกกดไลค์ถือเ,เจกับกดแชร์ให้ดเดอ้อสมัยเลบายบาย